สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กะมาถ่ายแปลงผักเช่นเคยละพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เสียงนกฮ้องค่ะ นี่สาวหม่องกะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแล้วค่ะ แปลงผักสาวหม่อง แปลงกระเทียม กับแปลงผักบัวเนาะพี่น้องค่ะ งามบ่ค่ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาดีสุดๆเลยค่ะ ผักบัวเลยก็ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะพี่น้องเบิ่ง งามบ่ค่ะ เป็นเงาเป็นเงางามงาม เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีความแบบดีใจนะพี่น้อง มีความสุขนะคะ เฮาเฮ็ดได้ บรรยากาศเสียงนกฮ้องดีดี บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาค่ะ ดีสุดๆเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้อีกจักหน่อยก็สิได้แต้มแล้วค่ะ นี่ผักกาด ผักกาดขาวค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้แต้มแล้วพี่น้อง งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักกาดขาวปี เริ่มต้นใหญ่แล้วพี่น้อง ระยะการปลูก 2 อาทิตย์พอดีค่ะ อีกจักหน่อยเฮาก็สิได้หลกไปแต้มแล้วค่ะ ต้นส่ำนี้ก็พอแต้มแล้ว งามบ่พี่น้อง งามๆเลยค่ะ งาม ใส่ฝุ่นขี้งัวค่ะ นี่ ใส่ฝุ่นขี้งัวแล้วก็เฟียงกบ ให้เพิ่มความชุ่มชื้นไว้ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็หลกไปแต้มแล้วพี่น้อง แต่มื้อนี้สาวหม่องบ่ทันได้หลกค่ะ บ่ทันได้ว่าง เดี๋ยวว่างสาวหม่องก็สิมาหลกแต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ อีกจักหน่อยก็สิเป็นรูปเป็นร่างดอกพี่น้อง ปลูกผักต้นใหญ่ก็สิเขียวชอุ่มงาม อันนี้บ่ทันได้เขียวชอุ่มปานใดค่ะ เป็นเขียวๆขึ้นมา เพราะว่ากำลังปลูกใหม่ ก็เลยบ่ทันได้เขียวปานใด บรรยากาศเถียงนาสาวหม่องบรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดีแฮงอีหลี เป็นบรรยากาศดีแบบอากาศปลอดโปร่งนะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ 19 องศา บ้านสาวหม่อง มีน้ำหมอกค่ะ น้ำหมอกหลาย ช่วงนี้ตะเว็นกำลังสิขึ้นค่ะ เห็นเงาสาวหม่อง ตะเว็นกำลังขึ้นบัดนี้ มันก็จะถ่ายฝั่งนี้บ่เห็นเงา แต่ว่าก็สิย้อนแสงแน่เด้อค่ะ แต่ว่าก็ชัดอยู่เนาะพี่น้อง แปลงผักก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อีกจักหน่อยก็สิใส่ฝุ่น แต่ตอนนี้บ่ทันได้ใส่ เดี๋ยวให้เพิ่นกินอาหารเก่าที่สาวหม่องใส่ตอนปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อน ให้เพิ่นกินแบบนั่นก่อน ถ้าใส่นำๆ หลาย ผักสิบ่งามค่ะพี่น้อง มันสิเค็มโพด ใส่ฝุ่นหลาย ผักเค็ม เดี๋ยวเพิ่นสิเปื่อย กระเทียมนี่งามเขียวชอุ่ม สาวหม่องมักกระเทียมตั๊วค่ะ เป็นอีหยังที่ว่ากระเทียมนี่มันเป็นแบบ มันได้กินประจำนะคะ กระเทียมน่ะ กระเทียมเฮาได้กินประจำ แปลงกระเทียมยาวๆ เลยค่ะ ปีนี้เฮ็ดแปลงยาวเด้อพี่น้อง ปีกายนี่เฮ็ดแปลงสั้นๆ บ่ได้เฮ็ดแปลงยาวคือจั่งซี้ ปีนี้เฮ็ดแปลงยาวค่ะ สาวหม่องย่างเบิ่ง พาย่าง ยาว แปลงกระเทียมสิยาวกว่าแปลงผักบั่วเด้อค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีแฮง อันนี้ผักกาดหินเด้อค่ะ บ่ทันได้เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดเลยพี่น้อง มีแมงกัด แต่ว่าถ้าต้นใหญ่แล้วบ่ค่อยกัดปานใดดอกค่ะ ต้นน้อยๆ มันยังบ่ทันได้ส่งกลิ่น แมงก็สิกัดอยู่ค่ะ หญ้านี่ก็เกิดเรื่อยค่ะ สาวหม่องหลกประจำเนี่ยนี่ หลกหญ้าออกประจำเลย ถ้าบ่หลกหญ้าก็สิใหญ่ งำผักอีกพี่น้อง งำผักก็คือคำว่าคุมผักนี่ล่ะค่ะ มันสิคุมต้นผัก ผักเราจะไม่งาม เดี๋ยวใหญ่จักหน่อย สาวหม่องก็สิเอาฝุ่นขี้หมูมาใส่ค่ะ ใส่ฝุ่นขี้หมูนี่ผักงามเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปใส่หลาย เริ่มทยอยใส่ทีละนิดทีละน้อย ให้เพิ่นได้กินสารอาหารไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาใส่หลายเทื่อเดียวเลย ผักเฮาทันได้ใหญ่พอเพียงพอนะคะ เพิ่นก็สิต้นเปื่อยต้นเฉา ดีบ่ดีก็เปื่อยหายไปเลยค่ะ บ่ชนะซ่อมใหม่ สาวหม่องก็รอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยสิซ่อม ก็สิใส่ให้มันงามๆกว่านี้ค่ะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ไฮ่นี่พี่น้อง บรรยากาศดีดี สาวหม่องก็มักมาเล่นท่งค่ะ เวลาว่างเวลาหยัง มาเบิ่งแปลงผักเจ้าของ อันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงแหน่เด้อค่ะ อาจสิเหลี่ยมๆหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ่ายย้อนแสง ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆแล้วค่ะ สวนผักเนาะ เป็นกิจวัตรประจำวันของสาวหม่อง กะบ่มีหยังมากมายพี่น้องช่วงนี้ สาวหม่องกะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งประมาณส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสาวหม่องจะไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจสาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ ไปพี่น้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ